ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งครับ มาตามติด ภารกิจหม่างตอยูคาตอตอมนี่พี่น้อง อัปเดตหน้างานวันนี้ครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งไว้นำแน่อีกทีนึงก็แล้วกันครับโอ้ ไปฝัน บีไป น้อยนึงแล้วพี่น้องใบหนึ่งใบแรกครับ ก็แต่ต่อพอแต่ลูกลังเนาะ พื้นที่ก็บ่ได้เต็มที่พี่น้อง หลังๆกับกำแพง ไอ้น้อโทรมาบัดนะ โอ้ อยู่ ในแห้งพี่น้อง คอยซอยเอาได้ฝ่ายเดียวครับ โอ้ โอ้สิเอาออกเลยบ่ต่อตอมเจ้าหางกอเลยบ่ โอ้ทีแห้งพี่น้อง สองต้นติดติดทีไปเลยครับ ไล่งัดบานนี่ ต่อยังเลยตัวนี้ โอ้กระแพงกระแพง โอ้บ่เต็งเลยพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนมาโอ้ แต่ละต่อมีแต่แข็งครับ สม ว่าต่ออยู่ค่าพี่น้องเหนียว เฮ็ดแบบใดบาดนี่ โอ้ แต่ละต่อมีแต่จังๆพี่น้อง โซนนี้เป็นต่อใหญ่ครับต้นมันใหญ่ล่ะ เป็นตัดสองรอบแล้วครับแถวนี้ โอ้ หักออกไปซื้อพี่น้องต่อบ่เต็งครับ เอาเบิ่งตอนนี้ ขาดคือเก่าคือสิไถบ่บานนี่ ไล่งัดหัวต่อมันออกพี่น้อง น่าจะเป็นจังสันละผมว่าคันแนวนี้ ล้มหัวมันลงก่อนมา ออกอยู่บ่ตัวนั้น อ๋อตอนนั้นออกพี่น้อง ไว้ข้างกำแพงก่อนบ่ โอ้ยเช้าหนาวก็ร้อนแต่พี่น้องอากาศก็ได้ ใบแรกไปแล้วพี่น้อง บินไปแล้วครับยิ้มหนึ่ง โอ้หัวต่อต่อตอมหัวต่อ อ่ะเอาล่องไม่บ่ โอ้ตามหากบ่เต็งเลยพี่น้อง บ่โค้มปานหากทั้งหมดนี่บ่ต่อต้อมหรือสิงัดโลด โอ้งัดเลยตัวพี่น้อง มา อ่ะทำไมหยับคาดประทัดลงหันพี่น้อง โอ้ แล้วงานนี่เป็นไงเนาะพี่น้องใบเมียด โอ้ อยู่บ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ออกไฟเดียวนั่น งัดไปโอ้เรียบร้อยพี่น้อง อ๋อใหญ่แห้งแล้วพี่น้องมันนี่ อยู่ใกล้เขาเจ้ามาตัดไปใส่งานครับ โอ้ โอ้กระแทกเต็มที่เต็มแรงเลยพี่น้อง รถกับบ่มีจังหวะส่งเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่แคบๆ อ่ะปล่อยหางปาดหางซะก่อนบ่บาดนี้ โอ้ โอ้ หางงัดขึ้นแล้วบ่ต่อต้อม อ่ะ ไปแล้วเครื่องนึงพี่น้อง โอ้ โอ้เหนียวเลยพี่น้อง เออ เออ อยู่บ่ได้แล้ว บาทหนึ่ง เองแล้ว เป็นยวงพี่น้อง โอ้ โอ้หลุดหัวหลุดหัวต่อพี่น้อง งัดอีก แข็งพี่น้องแข็ง โอ้ โอ้ งัดจนยมเยอะๆพี่น้อง เอ้า ขึ้นแล้วบ่ต้อมอ่ะขึ้นเรียบร้อยพี่น้องอวยมาทางพี่บาทนี่ เอา เหลืออยู่สามสี่ตอพี่น้อง บ่เต็งครับ เจ็ดท่าได้บาดนี่ ครับผม จั่งเบิ่งกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ